เออเออเออ เมื่อกี้นี่เมื่อกี้ใครจ๋าเหรอ แม่เหรอคะ ไปเลย <laughs> ดีใจไร เฮ้ยค่อยๆลูกหลานค่อยๆเออค่อยๆค่อยๆเด้อ ค่อยๆเด้อลูก โอ้ยเนาะ โอ้ยแอบเลย
อุ้ยเปื้อนแล้วอ่ะ
เปื้อนแล้วกินส้ม
ว้าย
อาบน้ำมาเป่าผมแล้ว
ว้าว อาบน้ำแล้วเหรอสวยจังเลยอุ้ยกระต่าย
แม่เตมาค่ะ เอาตังมาให้แม่นะ
โอเค
โอเค แม่อาบน้ำแล้วเหรอนะ ลูกาที่โอ้หนูไม่ต้องลงมานะอยู่กับ เดี๋ยว
ตื่นแล้วเหรอตื่นกี่โมง ตื่นกี่โมง้
ตื่นแล ว แล้วหนูก็อึแล้ว
อุ้ยกระต่ายเป็นกระต่ายนะตื่นยัง
ล็อกห้องเลย
ลงไปเลยสิ
บอวิทย์แล้วไปเคาะประตูเลยเร็วไปเคาะเรียกลุงวิทย์เลย
เรียกเลยเรียกเลย เรียกเลยหนูเรียกเลยหนูเรียกเลยค่ะ ลุงวิทย์
โอ้พูดนะพูดนะ
เรียกด้วย
ฮึดฮึด
เรียกลุงวิทย์ด้วย
ลุงวิทย์ตื่นแล้วเหมือน มุข่อยว่าบังหันนั้น บ่เคยนอนตีมันตื่นได้แล้วมา
ตื่นได้แล้ว
เรียกนะเรียกเบาๆลูกเรียกแบบว่า
พ่ออาบน้ำ
พ่อจ๋าเอ้ยลุงวิทย์จ๋าตื่นได้แล้วค่ะ ลุงวิทย์ไม่เคยล็อกประตูนะครั้งนี้ลุงวิทย์ไม่ไหวแล้วใช่ไหม ลุงวิทย์ไม่ไหวแล้ว
ทั้งวันเลย
แม่หลับยังเมื่อกี้นี่
รับเหรอเนาะ
ตี ฝนตกลินป้อยๆ
หรอ
แต่จะเศร้าแล้วล่ะ เวลาได้อยู่กับพ่อกับแม่พี่น้องเอ้ย เขาแบบคนละคนเลยกับอยู่กับเฮาอ่ะ นะอาจ๋าตื่นได้แล้ว
เออแม่มาอันนี้ก่อนค่ะ
<laughs> แต่งหน้าไหมพลอยแต่งหน้าไหมผุนมุกเจ้าเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ส่วนมะนางแจ้งไหน
ผุนนะผุนนะพลอยแต่งหน้าไหม พลอยแต่งหน้าไหม แต่งหน้าก่อน <laughs> แต่งหน้าก่อน เดี๋ยวยายจะไปอาบน้ำแล้ว เหลือยายยังไม่อาบน้ำเลย
เร็วๆนะยาย
ค่ะ2 นาที <laughs> ลืมตาแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวว่าไกลกันเขาห้ากันเพชรกัน แต่งเลย แต่งหน้ากันนะ โอ้
อืม
อย่าสะ อย่าสะจ้า โอ้ยจะพังของแม่นะลูก จะพังของแม่นะคะ หลับตาเด้อหลับตา ดูมือดูมือเขาอ่ะแม่เอ
อืม้
ยทางนี้ทางนี้ ดูกระจกสิจ้าดูกระจกสิจ้า เขาบอกให้ดูกระจกสิจ้า เฮ้ยน่ะ
สวยยัง
ขึ้นมาเป่าผมให้เมื่อกี้เนี่ย คนหนึ่งไปไหน
อยู่ตรงนี้แหละค่ะ
คอยกินตำมะฮุ่งผู้เดียวเหรอ สองจาน ดูนะแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าไหม
ไม่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายคุณยายลุยขา
รับตาหน่อย
เราตาหน่อยดูแต่งหน้าให้แม่
คิ้วด้วย
คิ้วปาก แต่งหน้าก่อน ปอกไม่ได้เลยแม่ เจ้าบ่ได้แต่งดอกต่อไปสิเขาแต่งให้ สร้างกสิบ่ได้จ้างวันเถอะตกงานเมื่อลุงนิว
อืม
เพราะว่าคนหนึ่งจะเป็นช่างผมคนหนึ่งจะช่างแต่งหน้านะคะ คน บอกลุงนิวกับลุงเอกมาดูนี่ จ๋าเนี่ยอะไรคะ อ๋อ โอ้นี่เหรอนี่แม่ไม่รู้จักทำยังไงไม่รู้ให้ไปถามแม่รู้แม่ยายทำไม่เป็นไปถามแม่เลย ยายแม่ทำไม่เป็น ยายทำไม่เป็นไปอยากถามแม่เลย
จะมาไหม
แต่งหน้าไหมพนะพี่น้องเอาแต่ง
มาจับมาก่อน
ตรงไหนก่อน หน้าผากเหรอคะ เห็นว่าพี่น้องเจ้าเห็นข่อยวะเนี่ย ให้หลับตาไหม โอ้โห ข่อยขั้นเขียวซัง ข่อยไม่โดนหรอกข่อยขั้นเขียวซัง อย่าง
มันบอกข่อยแกะอีกอันนี้แล้วข่อยสิแกะอันนี้มันเลยบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ
มันจะเปื้อนไหมอ่ะ
เปื้อน เปื้อนค่ะ
มาแม่แต่งให้มา
แม่แต่งหน้าหน่อยเห็นไหม แม่แต่งหน้าหน่อยค่ะ
หันหน้ามา
โอ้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  โอ้ส่องกระจกดูหน่อย
ยายดูยายดูยายหันไปหันไปหายาย เอ้าขายอย่างนี่
แม่แต่งหน้าไหม <laughs> หลับตาหน่อย
คิ้วคิ้วหน้าผาก
ได้หมดแล้ว
ทิ้งได้ไหม
เอ้า
ใช่ มา
การที่เราสอนเขาตอนเช้าเนี่ย เยี่ยมจริงๆเลยเขาจะจำแบบแม่นเลย
หนูตัวนี้
แต่งหน้า ครั้งหนึ่ง
เขาตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยนะ
คิ้วคิ้วหน้าผาก
คิ้วคิ้วหน้าผาก
ผม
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 ไม่ถูก
เอาหวีผมให้อ่ะ
เอาแล้วที่หลังก่อน
เอาหวีผมก่อนจะ เอาหวีเบาๆนะช่างนะ ช่างหวีเบาๆนะช่าง อ๋อมาแต่งหน้ายายอีกละ
ไป
อ๋อแต่งนี้นะอ๋อ ดูแล้วอ่ะ
ดูดิ
ดูสิโอ้โหสวยจังโอ้ยช่างมาจากไหนเนี่ยแม่แอนเอาช่างมาจาก อ๋อ เอาช่างมาจากไหนเนี่ยทำไมแต่งหน้าสวยจังเลย
มีผมคน
โอ้หวีผมก่อนเอาหวีผมก่อน
ไม่เจ็บได้
เจ็บค่ะเจ็บค่ะเจ็บค่ะ
ไม่เจ็บไป
เจ็บค่ะเจ็บค่ะเจ็บค่ะ ตื่นเลยลงวิทย์ตื่นเลย เรียกลงวิทย์มาให้ตื่นเลย ไม่ไหวแล้ว ฉลาดมากเด็กหน่อยสองคนนี่ข่อย เบิ่งเอารถพี่น้อง ข่อยบ่นอนบ่ได้นอนเว้นหรอกคันบ่เมียอีหลี
ไม่นะมีผมเนี่ย
ข่อยเขาพาข่อยเล่นจังซี่ล่ะ
เตรียมกระเป๋าแต่แม่
เอา
จ้ะ ฮึ อีหยังล้นเอากิ๊บมาเลยเอากิ๊บมาไปลูก
ไม่เอาเรามาตรงเนี้ย
เอาไม่จังไหนอีหลา
ตรงเนี้ยเนี่ย
ดึงกิ๊บย้ายออกมาเหรอเอา
นี่ผมเนี่ยก่อน
หวีผมนี่ก่อน ดู พี่พลอยทำอะไร สีอะไรอะลูกสีแดงเหรอคะ
อนุ
สีแดง
แยก
จ้าสีแดงแก้มสีแดง
ลุงวิทย์
ลูก ว่าสิไปเฮ็ดเล็บเทิงสิอยากนอนข่อยสิเอาไหนดีนอว่าซั่น เจ้าก็เลือกเอาสุขภาพเจ้าซะ
ทำอะไรจ๊ะ
ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะ
แม่บีผมไหม
แม่ผีหวีผมไหมแม่อาจจะเป็นช่างหวีผมแล้วนะตอนนี้ เอาไว้ก่อน <laughs> เอาใส่กระลังเอาไว้ก่อนเพราะฉะนั้น
บีผม
แม่หวีผมมาแม่
โน่ โน่ไม่ผีสิเนี่ย
อ๋อโนโนอ๋อ
บีผมเนี่ย
<laughs> เจ้านางกันว่าถือโนโนอย่างเงี้ยอ๋อช่างยิ้มหน่อยช่าง ยิ้มหน่อยค่ะช่างอ่ะ เอ้ยมาดูใครมา ใครมาเปิดประตูก๊อกคนนึงเนี่ย ไปดู <laughs> บอกทวดลูก <laughs> ทวดไม่ต้องนอน
มานอนพร้อมกันนี่ มีผู้ใดนอนแต่คนดอก